8 โมงป๋าย 8 โมงป๋าย 8 โมงป๋าย ต่อน้ำกา ต่อน้ำเลย เครื่องไม่มีน้ำมัน แต่เครื่องติดได้นะครับ ไฟแลบเลย เกิดความสันดาป สันดาปในเครื่องนะครับ ต้องติดลมเผาไหม้ให้หมด น้ำมันไม่ได้ต่อนะครับ สายน้ำมันขาดไปแล้วนะครับ น้ำมันไหลลงเครื่อง น้ำมันไหลลงเครื่องนะครับ คนไหนมีเครื่องปั่นนะครับ ไม่ได้ใช้นานก็ต้อง ออก ต้องเอาน้ำมันออกไว้นะครับ ต้องเอาน้ำมันออกไว้เด้อ ถ้าเราออกไว้จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับ น้ำมันไม่ได้ใส่นะ ดูตรงกล้องนะครับ ดูตรงกล้อง ดูตรงกล้อง ไม่ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันก็ขาดแล้วนะครับ ใส่น้ำมันก็ขาดนะครับ เขาก็ถูกแล้วครับ แต่น้ำมันในเครื่อง ต้องติดให้มันสันดาปเผาไหม้ให้ออกให้หมดนะครับ เครื่องปั่น เครื่องปั่นของใครมีครับ เครื่องจามนะครับ อย่าเติมน้ำมันไว้นะครับ ดูนะครับ นี่ต้องให้มันเผาไหม้ในตัวของมันเองครับ ให้มันหมดออกไปเลย ถ้าดับก็ให้มันดับไปเลย เครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟ ระบบเผาไหม้ครับ สันดาป ของจริงนะครับ ไม่ใช่ของเล่นนะครับ นี่ครับ เกิดความสันดาป ของน้ำมัน ที่การเผาไหม้นะครับ การเผาไหม้ ออกมา คนไหนมีเครื่องนะครับ คนไหนมีเครื่องต้อง คนไหนมีเครื่องนะครับ ต้องถ่ายน้ำมันออกนะครับ ถ้าเครื่องไม่ได้ใช้เนาะ เครื่องไม่ได้ใช้ก็ต้องถ่ายน้ำมันออก เพราะน้ำมันมันจะไหลลงไปหาใน คาบู คาบูแล้วก็ลงเข้าหาเครื่อง ทีนี้ก็เกิดความสันดาปละ แล้วก็น้ำมันเครื่อง น้ำมันเบนซินไม่ได้ใส่ แต่สตาร์ทติดนะครับ เพราะว่าน้ำมันอยู่ข้างในเครื่องเยอะ นะครับ มันจะเผาไหม้ของมันเองนะครับ เผาไหม้จน ยังไม่ยอมหมดเนาะเดี๋ยวต้อง แกะเครื่องอีกเยอะนะครับ แต่ ความเสียหายไม่มี ความเสียหายไม่มีมากนะครับบ่มีมาก ประมาณนี้ครับเนี่ย ก๊อกน้ำมันผมก็อุดไว้แล้วนี่ผมก็อุดไว้แล้วนะครับ น้ำมันอยู่ในเครื่องเยอะอยู่ แต่รู้สึกว่าจะเบาลงแล้วครับเบาลงละเบาลงละ เหลือน้อยเดียวละ เนี่ยออกมาเยอะนะครับทิ้งไปแหมนักเลยนะครับ คนไหนมีเครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องปั่นไฟต้อง ทีนี้ ไม่ได้ใช้นานหรือว่าไม่ได้ใช้นานนะครับต้อง ถ่ายน้ำมันออกนะครับถ่ายน้ำมันออกแล้วก็ ไม่ได้ใช้ก็เติมใหม่นะครับ นี่พอดีเก็บน้ำมันไว้เยอะแล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับ จะเอามาใช้อีกทีก็ ไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับสตาร์ทติดเลย สตาร์ทติด นะครับใส่แบตแล้วสตาร์ทติดเลยครับ แต่น้ำมันในเครื่องมันเกิด มันมีอยู่ข้างในเนาะข้างในการเผาไหม้มันมีครับครบวงจรอยู่แต่ว่าเครื่องตัวนี้มันสมบูรณ์อยู่นะครับ แต่เดี๋ยวก็ต้องเช็คอีกทีนึง การเผาไหม้ของมันเนี่ยน้ำมันมันออกมาด้วย นะครับ ผมต้องแกะตรงหัวเทียน แล้วก็ตรง คาบูนะครับ แล้วก็เช็คน้ำมันเครื่อง แต่ตอนนี้น้ำมันกันเผาไหม้นะครับมันหมดไปละควันมันมีละ ควันมีน้อยนะครับตะกี้ตอนติดตอนแรกนะครับควันนักมากนะครับ เดี๋ยวนี้ควันมันมีละ เกิดการเผาไหม้ในตัวของมันเอง ทั้งที่ไม่ได้เติมน้ำมันเข้าไปนะครับน้ำมันเบนซินไม่ได้ต่อสายเข้าไปนะครับผมอุดมันสายมันขาดผมอุดเลย มันก็ลุกไหม้คนเดียว แต่ตอนนี้ก็ดับไปละนะครับ นี่ต้องแก้ไขแล้วก็ จะใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ แค่นี้ก่อนนะครับ